สวัสดีครับพี่น้องครับผมนะครับ สวัสดีพี่น้องครับผมนะครับก็หลังจากแล้วงานเนาะนะครับ เสร็จงานจากสั้นเหล่าบันเทิงศิลป์แล้วนะครับ เขมก็กลับบ้านนะครับ แล้วงานแต่หกทุ่มออกมาก็ตอนนี้ตีสองกว่าตีสองกว่าฮอดเลิงแล้วครับ แต่ว่าหิวข้าวหิวข้าวก็เลยจอดเซเว่นอยู่ปั๊มปตทนะครับ เดี๋ยวหาของกินก่อน มันหิวมาแต่โดนแล้วล่ะ แต่ว่าบ่สิบ่กินย้อนที่ตีสามพี่น้องโอ้ยได้แล้วแค่เป็นเมื่อก็สิได้อาบน้ำนอนอีกเด้อเนาะหาหม้องนอน จอดนอนมันอยู่ปั๊มนี่ล่ะเป็นเป็นคนมักนอนขี้คร้านอาบน้ำ เออสิมาบ้านพี่น้องเดี๋ยวหาของกินก่อนนะครับ พี่น้องเดี๋ยวขอสิเวียนเบิ่งของกินซะก่อนนะครับหิวข้าวไหมพี่น้องหาข้าวกินครับ เอาพี่น้องนะครับบ่ได้อยู่บ้านแพงนะครับแม่นกลับมาบ้านมาซองหรือว่าไปไสกะนะครับเฮ็ดคลิปกะเบิ่งให้แหน่เด้อ <laughs> กดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้แหน่ก็แล้วกันนะครับ เป็นกำลังแรงอกแรงใจให้แน่นะครับผลละวันที่ยี่สิบห้านะครับแล้วงานแล้วการแล้วก็จังสิได้กลับไปบ้านแพงต่อจังสิได้ไปเล่นอยู่โดมอยู่อันนี้เนาะนะครับจังสิได้ไปถ่ายอยู่โดมถ่ายอยู่น้ำหมู่ให้พี่น้องเบิ่งนะครับ มาบ้านจังซี่ก็เอ้าภาษาเบิ่งผู้เดียวเอาซะก่อนพี่น้องนะครับถ้าอีหยังให้เบิ่งกับจังเป็นกำลังใจให้กันก็แล้วกันอ่ะพี่น้องหิวข้าวครับข้าวเซเว่นก่อนนะครับ <laughs> อากาศหนาวครับพี่น้องมาฮอดบ้านแล้วคือเป็นเย็นๆเนาะใส่เสื้อแขนยาวก่อนพี่น้องนะครับจังมาหิวข้าวยามนี้แท้แมสข่อยไปใส่แล้วอืมแน่นอนแมสเนาะเดี๋ยวพี่น้องเขาเซเว่นครับเซเว่นปั๊มปตทนะครับเลิงนกทาครับ
ได้เลยนะคะเบอร์เนาะ
ครับเวียบเลยครับ ครับปลาสลิดครับพี่น้องนะบุพากันหนาวติเย็นจ้อยๆฮะ
ข้างในบ่หนาวนะคะ ข้างในบ่หนาว
ข้างในบ่หนาวติ
มี all member ไหมคะ
บ่ครับ
แปดสิบห้าบาทค่ะ
เดี๋ยวสิให้นี่ครับ
แล้ววันหนึ่งร้อยนะคะ
ครับผม น้ำแบบบ่แช่เย็นบ่มีติบ่
มีอยู่ค่ะ
อยู่ไสอะอ๋อนะครับ
เกียวไลท์สองขวด
โอ้ยพี่น้องว่าทางในเย็นแอร์ทางนอกแฮงเย็น เย็นคักเย็นคัก ขออนุญาตกินก่อนก็แล้วกันครับ หิวยามดึกก็กินมันยามดึกนี่แหละ เบิ่งอะเขาเจ้าพากันนอน จอดรถนอนอยู่นำปั๊มพี่น้อง ข้อยคิดพ้อสภาพข้อยนอนอยู่อั่นปั๊ม ปอ ตอ ทอโคราชมื้อนั้นตื่นเช้าขึ้นมาแล้วแบตข้อยบ่ติดนะโอ้ย วันนี้กินข้าวผัด ปลาสลิดครับพี่น้อง ตาข้อยคือแหลปื้อๆแท้ เฮ้ยเย็น นี่ล่ะบ่มักบ่มักพี่น้องนะครับยาม อ่า บรรยากาศยามหนาว ยิ่งแฮ่งถ้าได้ออกลำยามหนาวนะโอ้บ่มักแรงเด้อพี่น้องผม มันบ่เป็นตาอยู่แหมพี่น้องอากาศมันแหม อยู่ในเต็นท์ก็จริงอยู่แต่ว่ามัน อากาศมันเย็น ครับ อากาศมันเย็น ฮอดฉากเล่นนี่โอ้ยแทบสิบ่อยากออกมาเล่นมันหนาว ครับ กินข้าวผัดปลาสลิดกับ โบโลน่า ครับพี่น้อง บ่ได้กินโดนละ โบโลน่า แนวมันพาอ้วนเลยเซากิน แต่ว่ามื้อนี้บ่จักสิกินอิหยังพี่น้องเลยก็ หาแนวเวฟร้อนร้อนกิน งั้นครับพี่น้องนะครับเดี๋ยวเดินทางต่อครับ ว้ายพี่น้องกินข้าวแล้วแล้วไปคืออยากนอนเนาะบัด จ้าที่รัก โอ้ยง่วง เราจะนอนบ้านอยู่พี่น้อง อีกประมาณ สิบกิโล บ้านก็สิได้อาบน้ำเลยเนาะ จอดรถนอนในปั๊มนี่แหละจัก สองสามชั่วโมง หกโมงจังเมื่อพี่น้อง ขี้คร้านเมื่ออาบน้ำไหม มาบ้านก็คันบ่อาบน้ำก็นอนบ่ได้เด้ นอนมาในรถนี่แหละซะ หาหม้องนอนก่อนพี่น้อง โอ้ยไม่ไหวอ่ะ ฝืนต่อไม่ไหวแล้วครับ สิบกิโลกับบ่แม่นใกล้ๆไกลเติบ ขออนุญาตครับพี่น้อง ตื่นเช้าจังว่ากันครับ นะครับขออนุญาตนอนครับผม เนี่ยพี่น้องสวัสดีครับสวัสดียามมื้อเช้าอีกรอบหนึ่งครับพี่น้อง เจ็ดโมง เดินทางต่อครับพี่น้องบัดที่นี่ โอ้ยขึ้นนายื้อแท้ อืมเมื่อยแต่นอนในรถพี่น้อง เมื่อคืนนี้มันเย็นครับ เลยบ่อันเลยบ่ได้กลับ ไปที่ไปนอน บ้านเหลือสิบกิโลมันง่วงแฮง อันนี้ก็ยังง่วงอยู่พี่น้อง แต่ว่าสิกลับ ไปพี่น้องนะครับเดินทางกันต่อครับไปบ้านเฮาครับนะครับ มามาเดียดทรงตาแต่พี่น้อง ครับพี่น้องนะครับก็ เกือบฮอดบ้านแล้วนะครับ บาด ออกมา เลิกงานหกทุ่ม หกทุ่มพอดีครับพี่น้องนะครับ แล้วงานนะครับ แล้วยังคิดแต่มาฮอดบ้านเจ็ดโมงกว่า <laughs> นะครับแต่ว่าตอนนี้ก็เกือบถึงแล้วล่ะครับพี่น้องนะครับมัน บ่ไหวเด้เมื่อคืนนะครับกินข้าวอิ่มแล้วก็ นอนต่อนะครับบ่แม่นนอนต่อกินข้าวอิ่มแล้วมันง่วงก็เลยนอนทั้งอีกอากาศมันเย็นพร้อมนะครับ สิบกิโลก็บ่แม่นไกลเด้อพี่น้องนะครับจากหันมานี่ มันง่วงก็เลยเอ้า นอนอยู่เรื่องหั่นล่ะถึงมาฮอด บ้านก็สิยากเอิ้นแม่เปิดห้องเปิดเรือนอีก ก็เลยตัด นอนอยู่เรื่องนะครับ เอาเดี๋ยวก็ฮอดบ้านครับพี่น้องนะครับ อ่าเห็นป้ายแล้วพี่น้องนะครับ นี่ละผู้ใดมาบ้านข่อยก็สิเห็นป้ายแบบนี้ละนะครับ ป้ายบ้านหนองเลิงคามนะครับ ออกจากเรื่องมาสิบกิโลครับพี่น้องนะครับมาทางดอนตาลเนาะนะครับก็สิฮอดบ้านพอดีเลย นะครับ ฮอดแล้วพี่น้องฮอดแล้วพี่น้อง เอ้ยอากาศหนาวครับพี่น้องนะครับ ถึงบ้านแล้ว เบิ่งว่าผู้ใดอยู่บ้านแหน่มื้อนี้ เนี่ย พี่เหลิมพี่น้อง เห็นพี่เหลิมก่อนหมู่ <laughs> โอ้โอ้โอ้พี่เหลิมเราไปเลาะแล้วพี่น้อง อากาศเย็นครับ ฮอดบ้านแล้วนะครับ อืม ยังแน่นอนบ้าน ฮะ เป็นอีหยังบัด
ได้เกือบ
สิไปไส
ไปโรงเรียน
ฮะ
ไปโรงเรียน
หมาไปไสเบิดนี่
มันไปหน้า
สามตัวน่ะ ผู้ใดเอาไป
มันไปอีก
ฮะ
มันไปอีก
เรียนไปหน้าน่ะ
มันขึ้นรถมันแล่นขึ้นรถ
เอาผู้ใดเอาแขมาวาง เมื่อออม แม่ไปไสนี่
ไม่รู้
โอ้ ข้าวบ่มีหม้องไว้ครับพี่น้องนะครับ เล้าบ่ทันแล้วเดะ เลยได้เอามาไว้นี่ ข้าวขึ้นเล้าแล้วครับพี่น้องนะครับ อ่ะ เดี๋ยวจั่งเบิ่งรายละเอียดกันเทื่อหนึ่งครับพี่น้องนะครับ ตอนนี้ก็มาฮอดบ้านเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อากาศเย็น อากาศเย็นครับพี่น้องนะครับ อย่าลืมเราไปเลาะแล้วพี่น้อง ครับนะครับก็ถึงบ้านแล้วเรียบร้อยนะครับพี่น้องนะครับ อ่านะครับเดี๋ยวจังสิพาเบิ่งรายละเอียดนะครับว่ามื้อนี้สิเฮ็ดอิหยังแหน่นะครับเพราะว่า สั่งทรายไม้สร้างปูกระเบื้อง เล้าบ่ทันแล้วนะครับ เล้าบ่ทันแล้วเดี๋ยวมื้ออื่นมื้ออื่นก็สิได้ไปงานต่อแล้วก็กลับบ้านแพงเลยนะครับ แค่นี้แหละพี่น้องนะครับเดี๋ยวจะหัวคลิปหน้าคลิปต่อไปก็แล้วกันนะครับขอบคุณสำหรับความรักความแพงจากทุกหม่องทุกบอนก็แล้วกันเนาะนะครับขอบคุณที่ติดตามนะครับกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้แน่ก็แล้วกันเนาะนะครับ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กันตลอดมานะครับขอบคุณความรักความแพงที่ฮักมาตลอดนะครับบ่ปาบ่ปล่อยนะครับสำหรับ ผู้ที่เพิ่นฮักนะครับผู้ที่เพิ่นให้ความฮักความแพง ด้วยความจริงใจมาตลอดนะครับอันนี้เข็มกลับขอบพระคุณหลายๆนะครับขอบคุณความฮักนะครับขอบคุณที่กอดที่อุ้มช่วยตลอดก็แล้วกัน พอคลิปหน้าครับพี่น้องนะครับมื้อนี้สิเฮ็ดอิหยังแหน่นะครับเดี๋ยวสิทยอยเฮ็ดให้พี่น้องเฮ็ดคลิปให้พี่น้องมื้อเรื่อยๆก็แล้วกัน เนาะนะครับพอกันคลิปหน้าครับพี่น้องคลิปนี้อยู่ดีมีแฮงสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกๆท่านทุกๆคนครับผมครับสวัสดีครับ